ดราม่ามาแรงถึงขนาด เช้ามืดวันนี้เอง
ค่ะ
เช้ามืดวันนี้เอง
อืม
หลวงพี่อุเทนต้องโพสต์ใน Facebook ของหลวงพี่ ด้วยความเคารพ Facebook ของหลวงพี่ใช้ชื่อว่า
ปราชญาบูรพาชลทิศ
ข้อความ
ข้อความสั้นๆแฮชแท็กพรุ่งนี้ ฟังข้าพเจ้าพระญาณวิกรมอุเทนสิริสาโรจะแถลงข่าวเรื่องสำคัญเรื่องโยคีปอโยคีโรเบิร์ตจะให้เขาพูดแล้ว
จะให้เขาพูดแล้ว
แต่ตามเวลาก็คือเขาบอกประมาณวันนี้ วันที่18 9:30 ให้รอติดตาม
ก็คือวันนี้ 9 โมงครึ่ง
ใช่วันนี้ 9:30ให้รอแล้วกัน
จบรายการจบรายการจบรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand พอดีพอดีเลย
ก็รอฟัง
รายการจบตอน 9 โมงครึ่งขณะเดียวกัน 9 โมงครึ่งก็จะเป็นเวลาแถลงของหลวงพี่อุเทน
ใช่ค่ะ
นะรับทราบกันตามนี้
ใช่ค่ะ
เราจะดูสักนิดหนึ่ง Facebook เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ก็คงจะต้องเกี่ยวเอาคำแถลง ของหลวงพี่ถาวรหลวงพี่อุเทน
อืม
แล้วก็โยคีเบิร์ด โยคีปอ
อืม
พยายามที่จะเอาคำแถลงออกมาได้รับชมได้รับฟังกันแบบสดๆนะ
ใช่เขาเรียกว่าถ่ายทอดสดมาจากสวนผึ้งเลยเมืองกาญเลยนะคะแล้วก็มีคลิปต่างๆจะเปิดด้วยก็ต้องรอดูแล้วกันว่าจะมีคลิปอะไรบ้าง
เอ๊ะแต่มันก็แปลกๆอยู่อย่างหนึ่งนะ
นะคะ ทำไมคะ
คุณแมวสาว
เกิดอะไรขึ้นคะอะไรแปลกอีกแล้วคะ
มีข่าวว่าไม่แน่ใจว่าเมื่อคืนหรือเช้ามืดวันนี้น่าจะเมื่อวานเย็นๆหรือเปล่าเขาบอกว่า เขามีคนเห็นโยคีปอกับโยคีเบิร์ดนั่งรถปิกอัพใช่ไหม
อ๋อเขาบอกตั้งแต่ช่วงบ่ายเมื่อวานแล้วกลับไปตอนเย็นคือนักข่าวเอางี้นักข่าวเนี่ยไปเฝ้าเลยนะคะกะว่าจะออกมาปฏิบัติธรรมบิณฑบาตตอนไหนจะไปตอนไหนไปดักทุกทางไม่เจอจนประมาณช่วงบ่ายโมงเศษเนี่ยปรากฏว่าเขาบอกว่าเห็นเนี่ยนะคะทั้งคุณปอทั้งคุณเบิร์ตเนี่ยนะคะนั่งรถปิกอัพออกจากวัดมาที่เขาเรียกว่าแถวนครปฐม
เอาบ่ายเมื่อวาน
มาที่จุดที่เขามีผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่างแล้วช่วงเย็นๆก็กลับเข้าไปที่วัด
นครปฐมจะมีโรงหล่อพระ
ใช่มาที่โรงหล่อพระช่วงประมาณบ่าย
จะมีโรงหล่อพระ ไม่ทราบสิครับออกจาก ราชบุรีมาที่โรงหล่อพระ
ใช่ค่ะ
นครปฐมในด้วยวัตถุประสงค์อะไรแต่ว่า
ที่นครปฐมใช่แล้วช่วงเย็นก็กลับไป
ก็กลับไปที่เดิมใช่ไหม
ใช่ช่วงเย็นก็กลับไปใช่ใช่ค่ะกลับไปค่ะ
ก็กลับไปที่เดิมใช่ไหม นะโอเค
หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตเพราะเมื่อวานต้องบอกเลยนะนักข่าวไปดักกะจะไปดูตอนช็อตที่แบบออกปฏิบัติธรรมไปเดินอะไรต่างๆเหล่านี้จะไปเก็บภาพ
โอเค โอเค